นี่คืออะไรคะ ไอ้วาไอ้วาไอ้วา
ชอบปลาหมึกเอ้ยชอบมากเลย
เอามือมือมือไป
อัญญา อัญญามาเข้าข้อไหมคะ
อุ้ยนี่เอางี้มาจับมือกัน
หมึกแม่หมามีอุ้มนะ
ฮึบจุ๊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 บ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ยน้ำลายไหลอัญญา อุ้ย
ไอวา
อุ้ย
ไปเข้าไปเล่นพี่
อุ้ย
ไอ้ว่าเอาปลาหมึกแล้วลูกอุ้มเร็วอุ้มปลาหมึกอุ้ม
อุ้ม
อุ้มเร็ว
อุ้มเลย
ได้สตาร์ปาร์ตี้
อันนี้นี่มาใส่
เพิ่งมาเพิ่งมาเอ้ย
ไหนอุ้มปลาหมึกยังไงอุ้ม ส่งอะไร
นี่อุ้ยแขนนะแขนหายไปไหนข้าง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ไหนนี่ไงตรงนี้ นี่ไงปลาหมึก
ไปเปิดให้มาดูฟังเพลงเลย
กูกูกูนี่อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย อุ้ย งำงำ
เอลิซ่า
อันนี้นะเอาไปแล้วผมไปเล่นด้วย
Good evening.
งำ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  ไอ้วาไอ้วานี่ไอ้วา
ไอวาเป็น
ใส่มาเอามือใส่มา
เสียง
ปลาหมึกไปเลยปลาหมึกมาเลย
ดูพี่ปลาหมึกสิ
ไม่กวน ไม่กวนไม่กวน
เฉย อะไรลูก
ปลาหมึกปลาหมึกอยู่ไหน
อุ้ยดูพี่ปลาหมึกฉี่
กำลังพยายามเบ้งอยู่
ให้มันใหญ่โตโออากว่านี้เพราะว่าลูกเราเยอะ อุ้ยมันน่ารักจังเลย ไอวา ไอวาขา เดี๋ยวเรากำลังจะเอาข้อไปทำการขยายนะ ไอวาขา ยิ้มปลาฉลามทำยังไงนะคะ ยิ้มปลาฉลามเป็นไงนะคะ ไหน
ไหนไหนนอนนอนนอน
ยิ้มปลาฉลามยังไงนะคะ
อ่ะมามา ไหนไหนไหนเอ้ย
ไอวาเขาชอบนอนท่านี้
ปลาหมึกปลาหมึกวิ่งแล้วนะ
อะไรคะ อุ๊ย
ไหนถ้าปลาหมึกยังไง
อุ้ย
โอ๊ยต้องปิ้นเท้าเลย
ค่ะถ้าใครจะส่งดาวให้เราก็ส่งในช่วงนี้นะคะ อุ้ย
มันโดนอะไรน่ะฮะ
เบาๆลูก
ขอโทษขอโทษ ขอโทษ
ทุกคนคะ Star Party กำลังมีอยู่นะ
ขอโทษยาย
โอ้น้องเขาไม่รู้น้องเขาขอโทษพี่พีด้วย
โอเค
คุณพัดโลตัส
เอาไปไหนแล้ว
ตั้ง
น้องพีหนูอย่าเอาโล่ไปโดนคนอื่นอาจจะทันไลฟ์สดดีใจคุณ เจ็บนะลูก
เราเป็นสะพาย
อ่านไหม
Star Party คุณตุ๊กติ๊กส่งมา50ตัวขอบคุณค่ะ Star Party end แล้วต้องทั้งหมดกี่ดวง
ตัวใหญ่มากเลย
ปาร์ตี้ของเรายังไปไม่ถึงไหนเลย
โอ้ย
อันนี้ชุดเด็กน่ารักไหมจะบอกว่ามันมีก็ใส่ชุดเหมือนลูกนะนี่ใส่ชุดเหมือนกันจ้าเราทำไม่ได้นะวันนี้เราทำไม่สำเร็จ
เห็นไหม แต่เขาไม่มี
มันตกไม่เจ็บหรอก
นี่ โอ้
โชว์
ตัวใหญ่มาก
รถอมไม่ได้ลูกอมไม่ได้นะ
อ้าว
ไหนนี่ผ้าหล่นมานี่ไอ นี่
ตัวเขายาวมาก
ไอ้ว่า
ไอ้ว่า ไม่อม
คุณยุ้ยส่งมา10ดวงขอบคุณนะคะ
ค่ะเออ
คุณอัญชลีส่งมา10ดวงคุณฤทัยส่ง
ปลาเลย ไอ้ว่า
มา50ดวงนะคะ เรายังอยู่ในช่วง Star Party นะคะ
ไอ้บ้านี่
ใครส่งมาให้เราก็ส่งช่วงนี้ได้เลยนะจ๊ะ คุณชา เอ๊ะแบบนี้ใส่ชุดเหมือนเด็กๆเลยนะวันนี้อารินะคะส่งมา50ดวง อะไรนะ อะไรอะไรอย่างนี้เหรอลูก
คุณนี่เขาโตแค่ไหน
เสื้อจากไทยกราวนะคะ
ก็มีอันนี้
เอ้ย
และคนนี้และคนนี้อ่ะ
ฝากกรี๊ดพ่อๆดังๆเลยนะคะ
เป็นได้ไงเป็นเหมือนที่ร้อง
วันนี้จะไปดูพ่อๆที่ยูดีทาวค่ะคุณไอราดานะคะ
ถึงไม่
วันนี้พ่อๆอยู่อุดรนะคะใคร
พ่ออาจจะแอบดูอยู่ตอนนี้
พ่อๆจะเหลืออีก30วินาทีเท่านั้นนะคะ Star Party ของเราดำเนินมาได้ประมาณ 7% คุณนกส่ง50ดวงนะคะคุณศรีสุดาส่ง50ดวงอุ้ยหัวเกือบโป๊กกันนะลูก
นั่นนี่เปิดให้ดู
โอ้ยไม่ใช่ดวงอีก22วินะคะทุกคนดูอยู่ไม่น่า
ไม่ก็หลับแล้ว
ใช่ อุ้ย คุณน้องส่งมา10ดวง โอ้ยโอ้ยขอโทษน้องเลย
เกือบโป๊
ขอโทษน้องเลย ไอ้ว่าทำไมกัดผ้าอย่างนี้คะคุณสวย อีก10วิเท่านั้นนะคะ
น้ำโบถือน้ำโบถือเดี๋ยวน้ำโบถือน้ำโบถือ ไม่ต้องรอไม่ต้องรออันนี้อ่ะ
น้องไหม
แล้วดูสิ
พี่ชนะเข้าไป
ใส่น้ำสอนยังไงน้องพีมาเล่นกับน้อง
ดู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 
ล้อเลียนนะเราอ่ะ อันนี้อันนี้
แล้วดูสิ
เราก็จะเป็นอย่างนี้
พี่ทีมาเล่นกับน้องสิ
1ขวบเนาะ
ยังไงสอนสิ
ทำไมอัญญาไม่มัดผม
เกิดการต่อสู้กันแล้ว
มาอัญญามามานั่งดี
อ่ะนั่งด้วย
พี่ไปเล่นกับน้องเมื่อกี้เลย
มาติเข้าไปข้างในด้วยมาใส่น้
กันนั่งด้วยกัน
อ่ะให้แบบนี้ดูดิทำให้แบบนี้ดูทำไงทำสิ
ำหน้า
อะไรนะ ทำไหน
มา
ทำยังไงไหนทำสิเออเขาทำลิ้นแบบปุ๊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 บอย่างเงี้ย
อัญญายังผมไม่ค่อยยาวค่ะ
พี่ดูเร็ว
ไอวาเขาจะผมยาวแล้วก็
พักเบรกก่อนพักเบรก
อ่ะดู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 
นี่ไงนี่ไง
สี่ว่าดูคิดว่าชุดเดียวกัน
ไม่ได้
มีเยอะเหรอลูก
ไหนมาดูมานี่ให้ดูให้เขาดู
อ่ะ
นี่
อันนี้ไงจะเปิดให้ดูนี่ไงคะอันนี้เสือเสือ เล้าเนี่ยนะ
สามแฝด พิธีไปอยู่กับหมามี
ไหนคะเสือเสืออยู่ไหน
เท่าเท่า
นี่เราตัวเตี้ยเขาอีกเห็นไหม
พิธีดูอะไรอยู่ลูก
ที่กว้างๆไม่เดินเล้าเนี่ย
มีมดด้วย
หนุ่มเส้นเลือด
เห็นไหมมีแมงมุม มีงู
ยังสามารถส่งดาวมาให้อยู่ได้นะคะ ได้อยู่ได้ว่ะ
อยู่ มีจระเข้
พี่ทีดูอะไรอยู่คะ
ไหนงูไหนงู
ไม่สำเร็จ
ดูสิเขาสู้
นี่
ปิดไลฟ์
กัน
อันนี้ก็คือ
ปิดไลฟ์เลย
เขาจะแบบว่าชี้ว่าอะไรอยู่ตรงนั้นจักรจีจักร
มันไม่เลยได้
เฮ้ยน้องชอบน้องอะไรอุ้ยมันเรียกมามีทำไมลูกเดินมาสะกิดมามี
ใช่
อ่ะลิงลิงอันนี้ลิง
อันนี้ก็ชอบกระกิบแบบนี้แหละ
ดูดูเร็วดูดูเร็วดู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 
อะไรคะ ใช่มามีใส่เสื้อเหมือนไอวางไอเหมือนอัญญาไง
น้องชอบนี่ไง
ชอบไปเลยไปเล่นกับน้องเร็ว
เร็ว อ่ะจักรจีจักร ผีเสื้อ โนโน